นี่ครับเมื่อท่านซื้อน้ำอัดลมมานะครับกระป๋องเปล่านะครับอย่าทิ้งนะครับเพราะว่าสามารถนำมา DIY ทำเป็นเตา แอลกอฮอล์ได้นะครับโดยที่ สามารถพกพาสะดวกนะครับแล้วก็เวลาเราไปปิกนิกนะครับ ก็เหมาะนะครับสำหรับสายท่องเที่ยวนะครับไปปิกนิกก็สามารถนำไปต้ม ชงกาแฟนะครับหรือ ทำอาหารได้นะครับก็ไปรับชมวิธีการทำกันเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel ครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำเตาแอลกอฮอล์ครับพกพาไว้ไปปิกนิกนะครับเที่ยวเดินป่ากันนะครับ ก็จะใช้เป็น กระป๋องน้ำอัดลมนะครับสองกระป๋องนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็ขวดแรกนะครับ เราก็จะนำมาครับเจาะรูครับเจาะรูตรงกลางครับประมาณสี่รูนะครับ แล้วก็รอบข้างนะครับทั้งหมดสิบสองรูนะครับ โดยการใช้ เข็มนะครับ หรือเป็นตะปูเล็กนะครับ นี่ครับเป็นตะปูหนึ่งนิ้วนะครับ ก็ทำการเจาะได้เลยนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราเจาะนะครับรอบข้างสิบสองรูนะครับ แล้วก็ข้างบนที่แรกบอกสี่รูครับเราเจาะประมาณหกรูนะครับ นี่ครับจากนั้นก็ทำการตัดนะครับให้ลงมาประมาณ นิ้วครึ่งนะครับ ตัดให้ขาดไปเลยนะครับ
สาม
นี่ครับหลังจากที่ตัดเสร็จนะครับก็ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับเวลาเราจะสวมเข้าไปครับเราก็ตัด ให้เป็นแฉกลักษณะนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราใส่ไป จะใส่ได้พอดีนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราเอาสวมใส่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับสวยงามนะครับก็สามารถ พกใส่กระเป๋านะครับเพื่อที่จะ เดินทางไปปิกนิกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนำแอลกอฮอล์ครับมาใส่ลงไปข้างในนี้นะครับก็ใส่ประมาณ ไม่ต้องเยอะนะครับประมาณ ครึ่งของที่เราตัด ไว้นะครับประมาณนี้นะครับนี่ครับเมื่อเสร็จนะครับเวลาเราเติม แอลกอฮอล์ลงไปครับก็เติมใส่รูข้างบนนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เอาตังเหรียญบาทนะครับ มาปิดไว้รูตรงกลางครับ แล้วก็ถ้าใครไม่อยากยุ่งยากไม่อยากทำครับ ก็จะมี เตาแอลกอฮอล์ครับมีขายนะครับ ก็หาเลือกชมใต้คลิปได้เลยนะครับ นี่ครับเรามาดูวิธีการจุดนะครับ เราก็นำแอลกอฮอล์นะครับ มาเทใส่ในภาชนะนะครับ จากนั้นก็ทำการจุดได้เลยนะครับ วิธีการนี้นะครับเด็กๆนะครับ ก็ถ้าจะทำก็อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ นี่ครับ เมื่อติดมาครับเราก็ นำเตาเราครับลงไปนะครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยว ความร้อนเข้าไปนะครับ เตาก็จะติดนะครับ เตาของเราครับ นี่ครับ ตอนนี้เตาเราติดนะครับ แล้วก็ เปลวไฟนะครับ ก็จะสีเขียวนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ เรามาดูเปลวไฟนะครับ ใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ความร้อนนะครับ เอามือไว้นะครับ ร้อนมากนะครับ ก็สามารถนำไปต้ม นะครับ น้ำร้อนหรือต้ม บะหมี่ ต้มกาแฟได้นะครับ ก็ง่ายๆครับวิธีทำ เตาปิกนิกของเรานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ